สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critics ได้แล้ววันนี้ค่ะ อิงโป๊อีกค่ะใส่ผ้าซิ่นไทยกลับหัวรุมจวกแฟชั่นไม่เป็นมงคลขายหน้านายกซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายปีดกสุขสวัสดิ์คู่สมรสค่ะได้เดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลเมื่อมาถึงนายกก็ทักทายสื่อมวลชนว่าสวัสดีปีใหม่อย่างอารมณ์ดีค่ะแต่ที่เป็นประเด็นให้พูดถึงกันก็คือนายกรัฐมนตรีแพทองธารแต่งชุดไทยนะซึ่งเป็นผ้าซิ่นที่หลายคนก็พูดถึงบอกว่าเอ๊ะนายกใส่ผ้าซิ่นกลับหัวหรือไม่ค่ะ ขณะที่เจ๊ปองอัญชลีไพรีรักษ์ค่ะผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้โพสต์ภาพนายกอุ๊งอิ๊งนะแล้วก็ข้อความระบุบอกว่าทายซิอะไรที่ผิดที่ผิดทางนะซึ่งก็มีชาวเน็ตคอมเมนต์กลับนะบอกว่า โบราณว่านุ่งผ้าซิ่นกลับหัวเหมือนแช่งแม่ผัวนะจ๊ะเอาตีนซิ่นขึ้นมาอยู่ข้างบนผ้าไทยสวยๆแต่งแล้วเสียของหมดเลยนะข้อมูลมีอยู่จริงนะคะถ้าคนเล่นผ้าซิ่นจะระวังค่ะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 2 มกราคม 2568 ค่ะเมื่อเวลา 7:25 น.ค่ะที่ทำเนียบรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายปิฎกสุขสวัสดิ์คู่สมรสได้เดินทางมาเข้าทำเนียบรัฐบาลนะเมื่อมาถึงเนี่ยนายกก็มีการทักทายสื่อมวลชนบอกว่าสวัสดีปีใหม่อย่างอารมณ์ดีค่ะจากนั้นค่ะนายกเป็นประธานในพิธีทำบุญเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2568 นะที่ตึกสันติไมตรีหลังนอกนะพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีค่ะโดยมีสมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามพระพรหมสิทธิวัดสาเกตค่ะพระพรหมเสนาบดีวัดปทุมคงคาพระพรหมวชิโรดมวัดโมลีโลกยารามนะและพระพรหมวชระวิมลมุนีวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะคะอันนี้ก็มีการเจริญพระพุทธมนต์กันนะคะต่อจากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีและก็คู่สมรสและก็ครม.นะคะร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์รวม 68 รูปที่บริเวณแนวถนนด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้านะภายหลังเสร็จพิธีเนี่ย นายกและก็คู่สมรสค่ะรวมถึงครม.ก็ได้สักการะพระพรหมบนตึกไทยคู่ฟ้าศาลพระภูมิและก็ศาลตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลค่ะซึ่งผู้สื่อข่าวก็ถามนายกว่าได้ขอพรอะไรนะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบนะนายกก็บอกว่า สวัสดีปีใหม่สื่อมวลชนนะขอให้ปีนี้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะจากนั้นนายกก็เดินกลับขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปประชุมกับรัฐมนตรีบางส่วนเพื่อติดตามงานค่ะแต่ที่เป็นประเด็นให้พูดถึงกันก็คือนายกรัฐมนตรีแพทองธารค่ะแต่งชุดไทยซึ่งก็เป็นผ้าซิ่นนะที่หลายคนก็พูดกันเนี่ยบอกว่าเอ๊ะนายกเนี่ยใส่ผ้าซิ่นกลับหัวหรือไม่นะอย่างทางด้านคุณปูจิตรกรพิธีกรชื่อดังเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่า อันไหนตัวซิ่นอันไหนตีนซิ่นหรือว่าอีฉันโง่เองใครก็ได้ช่วยด้วยนะซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากบอกว่าเป็นวิธีแก้แค้นประเทศไทยแทนพ่อค่ะที่ผ่านมาชุดนี้ดีที่สุดค่ะอาจารย์ปูกับหัวกับหางมิติใหม่จ้าคนออกแบบรักนางมากนะไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังสำหรับผมแค่ดูข่าวดูรูปก็เลื่อนผ่านเลยครับรักที่สุดนะคะบางคนก็บอกว่าคอสตูมเนี่ยแกล้งปะเนี่ยนะขอกลับหัวกลับหางเปิดรับสมัครผู้ออกแบบเสื้อผ้าให้ด่วนๆนะเขาจะไม่ให้เหมือนใครในประเทศนี้กระมังคะช่างตัดผ้าก็คงไม่เข้าใจว่าตีนซิ่นคืออะไรนะส่วนคนใส่ก็ไม่ได้เข้าใจอะไรลึกซึ้งเช่นกันสักแต่ว่าใส่แล้วมีคนหลับหูหลับตาชมว่าสวยโดยไม่สน4สน8นะว่าการใส่ผ้าไทยนั้นมันมีรายละเอียดอย่างไรนะนางน่าจะไม่รู้จักคำว่าหัวซิ่นกับตีนซิ่นด้วยซ้ำค่ะนะบางคนก็บอกเธอตั้งใจจะทำให้แตกต่างจากคนปกติทั่วไปหรือเปล่าคะนะคนโบราณเขาถือนุ่งซิ่นกลับหัวคือไม่เป็นมงคลนะจากที่ติดตามห้องเสื้อที่นายกใส่เนี่ยเขาตัดเย็บชุดสวยมากนะคะห้องเสื้อจะเน้นตัดสไตล์นี้คนอื่นใส่ก็สวยเราก็เพิ่งเห็นว่าคนใส่ไม่สวยก็มีนะคะนางคงคิดว่าฉันต้องไม่เหมือนคนอื่นนะเป็นเราจะลองชุดหันซ้ายหันขวาก็ต้องมีเอ๊ะบ้างแหละนะถ้าแตกต่างแล้วก็สวยก็ดูดีนะคะดูแต่ละชุดที่ใส่เนี่ยอยากเห็นดีไซเนอร์ประจำตัวนางเลยค่ะแต่ดูนางก็ดูชื่นชอบภูมิใจทุกชุดที่ได้ใส่นะคะนายกจะพลาดไม่ได้นะคะเรื่องแบบนี้นะขณะเดียวกันค่ะเจ๊ปองอัญชลีไพรีรักษ์ค่ะผู้ประกาศข่าวชื่อดังก็ได้โพสต์ภาพนายกอุ๊งอิ๊งนะแล้วก็ข้อความระบุว่าทายซิอะไรที่ผิดที่ผิดทางนะซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาบอกว่าโบราณว่านุ่งผ้าซิ่นกลับหัวเหมือนแช่งแม่ผัวนะจ๊ะเอาตีนซิ่นขึ้นมาอยู่ข้างบนนะผ้าไทยสวยๆแต่งแล้วเสียของหมดเลยนะข้อมูลมีอยู่จริงนะถ้าคนเล่นผ้าซิ่นเนี่ยเขาจะระวังนะกำลังสงสัยว่าได้ดีไซเนอร์กัมพูชามาช่วยออกแบบตัดเย็บหรือเปล่าครับ signature แฟชั่นมันดูแปลกๆหลายชุดไม่สิครับเกือบทุกชุดเลยนะ ไปทำงานพนมเปญมาหลายรอบผมเจอแต่แฟชั่นประมาณที่นางใส่นะไม่เคยมีขาดมีแต่เกินแล้วก็เกินแบบไม่มีที่มาที่ไปด้วยนะขอชมช่างตัดเย็บประจำตัวนางจริงๆนะสุดยอดมากนะโอ้โหนายกมาแต่ละชุดเนี่ยอลังการแท้นะเสียดายผ้ามากนะอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์นะคะจากคนที่เขาเห็นภาพแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่านายกเนี่ยใส่ผ้าซิ่นกลับหัวกลับหางกลับด้านหรือเปล่านะอันนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปตามระเบียบนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critics ได้แล้ววันนี้ค่ะ คนไทยรุมซัดนายกอิ๊งค่ะไม่อยู่ถวายพระพรในหลวงวันปีใหม่หอบลูกสามีเที่ยวเมืองนอกค่ะ ในโลกออนไลน์ค่ะก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์นะนายกรัฐมนตรีนะบอกว่าถวายพระพรในหลวงวันปีใหม่นายกไปอยู่ที่ไหนนะซึ่งก็มีชาวเน็ตค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิเช่นบอกว่าน่าจะกระทำเชิงสัญลักษณ์ว่าไม่ให้ความสำคัญกับสถาบันพ่อคงสอนมาคงจะอยู่ไม่ยืดแล้วนะที่มีข่าวลือบอกว่าหมอดูเนี่ยบอกว่าจะไม่มีแผ่นดินอยู่คงไม่เกินจริงค่ะ ชาวเน็ตค่ะยังวิจารณ์อีกว่าประเทศนี้ไม่มีนายกเพราะลาแล้วจ้ามาตักบาตรปีใหม่เช้าวันที่2ที่รัฐสภากับสามีครับสถาบันไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับครอบครัวนี้มีแต่เอาไปแอบอ้างหาผลประโยชน์ในการแสวงอำนาจส่วนตัวนะชวนคนมาเที่ยวเมืองไทยแต่ตัวเองไปที่ญี่ปุ่นค่ะจากกรณีเมื่อวันที่1มกราคมที่ผ่านมาค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีและภริยานะได้ลงนามถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2568 ณ ห้องแดงอาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 ด้านตะวันออกในพระบรมมหาราชวังค่ะโดยมีนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและภริยานายประเสริฐจันทรรวงทองค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและนายพิชัยนฤทธพันธ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เข้าร่วมด้วยค่ะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีและภริยาค่ะได้ทูลเกล้าถวายแจกันดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ดังนี้ค่ะชุดที่1รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีพร้อมรองนายกรัฐมนตรีในนามนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีค่ะชุดที่2รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีและภริยาในนามนายกรัฐมนตรีและคู่สมรสชุดที่3ภริยารักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีพร้อมภริยารองนายกรัฐมนตรีในนามคณะคู่สมรสคณะรัฐมนตรีค่ะจากนั้นรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีและภริยาได้ลงนามถวายพระพรชัยมงคลถัดจากนั้นค่ะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีและภริยาและรองนายกและภริยาถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีค่ะขณะเดียวกันค่ะในโลกออนไลน์ก็ได้มีการโพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีนะบอกว่าถวายพระพรในหลวงวันปีใหม่นางยกไปอยู่ที่ไหนนะซึ่งก็มีชาวเน็ตค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยนะคะอาทิเช่นน่าจะกระทำเชิงสัญลักษณ์ว่าไม่ให้ความสำคัญกับสถาบันพ่อคงสอนมาคงจะอยู่ไม่ยืดแล้วที่มีข่าวลือว่าหมอดูบอกจะไม่มีแผ่นดินอยู่คงไม่เกินจริงนะคะนางไม่เคยให้ความสำคัญใครหรอกนอกจากพ่อกับผัวเท่านั้น ปกตินายกจะนำทีมครม.เข้าไปเขียนลงนามถวายพระพรในพระบรมมหาราชวังที่ทางวังจัดสถานที่ไว้นะเป็นไปได้ไหมอาจจะใช้ช่วงนี้หนีออกนอกประเทศไปแล้วก็ได้นะบอกแล้วว่าความเข้มงวดต้องมีมากกว่านี้นะซึ่งนายกคนนี้ก็กลับมาแล้วนะแล้วเขาก็ลางานนะลาราชการเนี่ยไปต่างประเทศนะคะไปเที่ยวกับครอบครัวบางคนค่ะก็บอกว่าคำว่านายกน่าละอายที่สุดนะไม่สำคัญไงไม่ใช่พ่อนางนะมันเจตนาหลบหนีลาหยุดยาวนะไปรับไม่กลับมาแล้วประเทศนี้ไม่มีนายกพ่อลาแล้วจ้านะมาตักบาตรปีใหม่เช้าวันที่2ที่รัฐสภากับสามีครับสถาบันไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับครอบครัวนี้มีแต่เอาไปแอบอ้างหาผลประโยชน์ในการแสวงหาอำนาจส่วนตัวชวนคนอื่นมาเที่ยวเมืองไทยนะแต่ตัวเองไปญี่ปุ่นนะไม่รู้กาลเทศะไร้วุฒิภาวะคิดซะว่าไม่มีตัวตนนะอย่างไรก็ตามค่ะก่อนหน้านี้นะก่อนหยุดยาวปีใหม่เนี่ยนางสาวแพทองธารก็ได้ส่งหนังสือลากิจ1วันไปที่เลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะพร้อมมอบหมายภารกิจให้นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะเป็นประธานในงานประกาศรางวัลรัฐบาลดิจิทัลประจำปี 2567 นะแทนในเวลา 10 นาฬิกาที่ตึกสันติไมตรีนะที่ทำเนียบรัฐบาลนั่นเองนะคะทั้งนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็จะใช้วันหยุดในช่วงเทศกาลปีใหม่นะพักผ่อนอยู่กับครอบครัวตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม 2567 นะแล้วก็จะกลับมาปฏิบัติหน้าที่อีกครั้งเนี่ยในวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์นะว่านายกเนี่ยไม่อยู่แล้วก็เป็นนายกคนเดียวนะที่ไม่อยู่ถวายพระพรในหลวงในวันปีใหม่ด้วยนั่นเองก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันตามระเบียบค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ